ถ้าสิพูดถึงเรื่องคาถา หรือบทภาวนาหรือบท ที่เฮาสวด ถ้าอยากให้ ได้ผลเร็ว เร่งผล อย่างต่างๆต้องประกอบไปด้วย ฌาน คือมีอาการปิติเกิดขึ้นสิเห็นผลได้เร็ว บ่แม่นสวดเฉพาะโดยศรัทธา คำว่าโดยศรัทธาบางที่ก็ศรัทธาเพื่อว่าสิมาปกป้องคุ้มครองเจ้าของเองโดยอาศัยว่า เขาเขาเจ้าอาจสิเขียน อานิสงส์ อานิสงส์อย่างเช่นคาถาเงินล้าน คาถาหลวงปู่มั่นใส่คาถาพุทธเจ้าชนะมาร นะ ลักษณะนี้ จังซี่ถ้าอยากมีอานิสงส์เร็ว ถ้าอยากเห็นผลเร็วก็ขอให้สวดด้วยมีกำลังฌานเกิดขึ้นพร้อม เวลาเฮาพูดเอา <coughs> คือว่าหรือสิเป็น คาถา จักรพรรดิของหลวงปู่ดูจังซี่ ถ้าอยากให้ มีผลเร็วเห็นผลเร็วก็ให้ทุกคนประกอบโดยการมีกำลังฌานอย่างต่ำๆก็คือว่าฌานที่หนึ่งหรือ คณิกะสมาธิโดยอาศัยอาการปิติเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเอง ได้ทั้งนั้นแหละ คาถาเงินล้านจังซี่ถ้าผู้ใดได้ฮอดฌานสี่โอ้ยมันก็ได้อีดีแล้วมันเลยฮอดล้านพุ่นแล้ว พรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาภิรภาภวันตุเมน มิเตพหุหติพุทธมาอุนะโมพุทธายวิรัตโยวิระโคนะยังวิระหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสัมมานิมามะพุทธสัสวังโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งปะปะหาหาเลเลนี่ เออบ่แม่นสวดเอาเงินล้านไปไปหวังผลโดยตัณหาเด้ เออก็สิเว้าเรื่องพระคาถาเงินล้านหลวงปู่ฤาษีเฮานี่ อ่าสวดเอาฌานสวดให้จิตมันรวม อ่า อย่างน้อยๆก็ขอให้ ทุกคนน่ะเกิดอาการปิติขึ้นในระหว่างหน้าผากก็ได้ขนหัวลุกก็ได้ หรือว่าสิคอย นี่มันเป็นคำบริกรรมภาวนาอย่างหนึ่งเด้ แต่ว่าสิได้จริงหรือบ่ได้จริงนั่นถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ฌานสี่โอ้ยมันก็ได้อีหลีหั่นแหล้วลองเบิ่งแม่ว่าเนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ถึงฌานสี่ได้เอาก็หังมากๆดีมาก นั่นแหละ <coughs> หรือว่าสิเป็น พระภพภูมิหรือว่าจักรพรรดิของหลวงปู่ดูจังซี่ ได้เบิด นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาเนี่ยสวดไปเลย นะถ้าผู้ใดมีมีอาการปิติเกิดขึ้นได้พร้อมเออ ทั้งดีมาก เวลาไปหันไปนี่หรือไปปรับภพภูมิแผ่เมตตา ก็อาศัยอาการปิติที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วก็ อุทิศบุญให้กับภพภูมิต่างๆนั่นขอบุญนี้จงถึงแด่ภูมิเทวดารุกขเทวดาที่อาศัยในสถานที่แห่งนี้ก็ว่าไป หรือว่าเห็นสัตว์ต่างๆตายก็ตามก็อุทิศบุญได้ นั่นแหละจังว่า บ่แม่นสวดโดยตัณหาเด้ ถ้าสวดโดยความอยากมันมันสิบ่ได้ แต่ว่าก็เอาความอยากนะว่ามาหล่อที่แรกแต่ผู้ใดอยากเห็นผลก็คือว่าต้องพยายามให้มันเป็นฌานให้ได้ โดยเอาอาการปีตินั่นแหละมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานนะ สวดป้องกันมาร จังสี่คือหลวงปู่มั่นปัญจมาเรชิโนนโถสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสนติธรรมจักกังปวัตติเอตนะสัจวัจนะโหตุเมชยมังคลังล่ะ เออฟังคำแปลมันบัดนี้ปัญจมาเรชิโนนโถสัมโพธิมุตตมังเนี่ยเออพระพุทธเจ้าเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ชนะแล้วซึ่งมารทั้งห้า ความแปลมันเด้ เออ <coughs> ด้วยการตรัสรู้เนี่ยคำว่ามารทั้งห้ามีหยังเป็นผู้ชนะมารทั้งห้ากิขมาพิธิ มารที่หนึ่งกิกิเลสมารนั่นเอง มะมัจจุราชมาร เออกิขะ เออกิขะขะก็คือขันธมาร เออคือสนะมารคือการยึดยึดติดในขันธ์ กิเลสมารขันธมารยึดติดในขันธ์เทินกระทิมขันธ์บันไดแล้วขันธ์ห้านั่นแหละมะคือมัจจุราชมารพิคืออภิสังขารมาร ทิคือเทวบุตรมารเพิ่นชนะเบิดทุกอย่างแล้วเออด้วยการเข้าไปตรัสรู้ในสัมมาสัมพุทธญาณด้วยอริยสัจสี่ ด้วยการกล่าวสัจจวาจานี้ขอความชนะของข้าพเจ้าจงเป็นเช่นนั้นเถิดอันนี้มันเป็นกุศโลบายธรรมเด้ <laughs> มันเป็นกุศโลบายธรรม แต่ว่าถ้าผู้ใดระลึกนึกถึงในคำจังสิจนว่าเกิดอาการปีติได้เป็นฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ เห็นผลเบิดนั่นแหละ แต่ว่าทุกอย่างในพระคาถา ในการกล่าวระลึกนึกถึง <coughs> ถ้าอยากให้มันเห็นผลและรู้ผลให้ทุกคนประกอบไปด้วยอาการปีติเกิดขึ้นเป็นเครื่องยืนยันนะบ่ว่าสิเป็นคาถาได้ก็สร้าง หรือว่าครอบคลุมกัน ป้องกันอย่างต่างๆอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอินะ อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ ตะโจขอพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมันเป็นกรรมฐานแล้วมังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออธิปสังฆเจ้าจงเป็นกระดูก ติระเพชรคงคงสวาหะสวาสุสวาอิพุทธปิติอินะมะอาอุมินะมะพะทานะโมพุทธายาพุทธกังธโมปังสงขังปิดนั่น ถ้าผู้ใดสวดเป็นฌานได้ก็คือได้ตามนั่นแหละได้ตามที่เข้าใจนั่นแหละ <coughs> บ่ได้ว่าจักอย่างอันนี้ ล้วนแล้วถ้าเป็น สิ่งดีๆทั้งนั้นแหละติดแนวมันนี่ก็ดีก็ติดเหล้าติดตีไก่อยู่เนาะ ติดกัดป่าติดเอางัวเอาควายไปส้นติดมวยติดนั่งอื่นอยู่ไหมเนาะไม่ได้เสียเงินเด้ล่ะ <laughs> เออ <coughs> จะพูดว่าคุ้มครองได้จริงบ่ขึ้นอยู่กับกำลังของเจ้าของเองคือสติ สติเฮาสิดีขนาดใดในการสวดภาวนาเหล่านี้เหล่านี้นั่นน่ะ ตรงนี้ก็คือเฮาก็คือกันนี่ พุทธจักรพรรดิของเฮา เออ เรียกว่าพุทธจักรนมัตถุพุทธานังนี่นมัตถุโพธิญาณโมวิมุตตนังนโมวิมุตติญานี่นโมสัพพัญญุญาณะนี่ คำเต็มๆมันว่าเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุเนาะ เออพุทธสังมังคลังโลเกเมตัญจะสัพพโลกัสสมิงวารสัมภาวเยอปริมนังพุทโธกัมมัทโมกัมมจุติสัมพุทโธนี่ อ่าถ้าสวดเป็นฌานใด ก็ดีทุกอย่างนั่นแหละ เออเรียกว่าเทคนิคในการสิเฮ็ดให้เกิดความสำเร็จผลได้ ขอให้ทุกคนสวดได้เป็นอารมณ์เดียว คำว่าอารมณ์เดียวก็คือฌานนั่นแหละหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ตาม เออหรือให้เกิดเป็นสมาธิคือมีจิตตั้งมั่นในการที่จะกระทำงานนี้สิ่งนี้ ตั้งมั่นในการที่สวดมนต์ภาวนาอันนี้ สวดมนต์ภาวนาอันนี้จนว่าเกิดอาการปิติขึ้นมาได้ประคอง รักษา อารมณ์ความรู้สึกนี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือว่าเฮาสวดนะมตุพุทธนังนะมตุโพธิญาเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันคือ คือกันล่ะบ่ต่างกันดอกกับการภาวนาพุทโธคำเดียวกันเลยแต่ว่านี่เป็นการภาวนายาว อาการปิติเกิดขึ้นสามารถรู้เห็นนิมิตเป็นไปต่างๆนานาคือกันเบิดนั่นแหละจนถึงฌานสี่ก็ได้หรืออัปปนาสมาธิมันก็เริ่มทิ่มเบิดนั่นแหละ ถึงฌานสี่แล้วคำคำสวดคำบริกรรมคำภาวนาอาการลมหายใจอาการปิติมันนี่ขาดสิ้นหายเบิดนั่นแหละมันก็ถึงถึงได้เบิด อยากให้สำเร็จผล ก็ให้ทุกคนตั้งใจคือมีสมาธินั่นเองตั้งใจทำให้มั่นคง อยู่ในอารมณ์เดียวนี่ ทุกอย่างก็สำเร็จผลตามนั้นแหละ สำเร็จผลเพราะว่าหยัง จิตใจของมันตั้งมั่น อยู่ในฌาน เออนั่นแหละตัวนั้นแหละสิพาสำเร็จผล สวดด้วยตัณหามันบ่สำเร็จดอก สวดเพราะว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ให้มันเป็นอย่างนั้นให้มันสิเอาตัณหาไปแลกตัณหามันบ่ได้ สวดให้ได้ตามใจกิเลสมันบ่ได้ ฉะนั้นทุกคนถ้าจะตั้งใจเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เออก็ค่อยตั้งใจอย่างมั่นคง เออว่าเฮาสิเฮ็ดนี่จนกว่าว่าสิเกิดอาการปิติขึ้นได้ นะ มั่นคงอยู่ในการกระทำพระคาถานี้ เออ นะมตุพุทธนังนะมตุโพธิญานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติญานี่ ยิ่งผู้ใดสวดกำกับลมหายใจได้ยิ่งยิ่งมากๆขึ้นไปอีกมีผลมากเข้าไปอีก มันก็เป็นอานาปานสติกรรมฐานหรือธรรมานุสติกรรมฐานร่วมกันอยู่ในหันเลยเด้ ส่วนอิติปิโสวิเศษเสอีเพิ่นก็ว่ามงกุฎพระพุทธเจ้าแต่ก็ไล่ลงมาระลึกนึกถึงพระบารมีสามสิบ อิติปารมิตาติงสานั่นละบารมีสามสิบไล่ขึ้นมา จึงขออาราธนาบารมีของพุทธธรรมสงฆ์เข้ามาเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเอ็นเป็นกระดูกนั่นแหละ แล้วก็ว่าพุทโธกังธัมโมบังสังฆปิดกับปิดในสิ่งบ่ดีนั่นแหละ ว่าไปหลายมันก็หลายแหล้วเนาะเพราะว่าเป็นหัวใจแต่ละอันแต่ละอันหยิบยกขึ้นมา ฉะนั้นก็เฮาก็เอาแต่นมัตถุพุทธนังล่ะ คือเฮาเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพพระโพธิญาณพร้อมเคารพพระนิพพานพร้อมเคารพพระผู้พ้นไปแล้วคือพระอรหันต์ทั้งเบิด ลูก ลูกศิษย์พระพุทธเจ้ามีเท่าใดที่เป็นพระอรหันต์เขาเคารพทั้งเบิดอยู่แล้วไง เนาะนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยา อ่า ก็คือข้อยกราบพระนี่ข้อยกราบพระนะมตุพุทธนังเด้ นะมตุพุทธนังนะมตุโพธิญานะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะ พุทธสังมังคลังโลเกเมตัญญาสัพโลกัสมิงมาสัมภาวเยอปริมาณัง แล้วก็พุทโธกมัตตาโมกมัจจุติสัมพุทโธ <coughs> แล้วเฮาก็มาเน้นโดยเฉพาะว่าเป็นผู้ถึงที่สุดก็ นะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยานะโมภูริทัตโตศิรสานะมามิหมายถึงหลวงปู่มั่น นี่เป็นที่สุดของสงฆ์คือว่ามีหลวงตา บัวญาณสัมปันโนเป็นที่สุดแหละก็นะโมญาณสัมปันโนศิรสานะมามิ นี่คือคือกราบพระคอยตลอดกราบแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ เพียงสั้นระลึกถึงผู้ พระพุทธเจ้าสูงสุดก็ไล่ลงมาจนถึงสาวกองค์สุดท้ายว่ามีหลวงตาบัวเป็นที่สุดอยู่แล้ว นั่นแหละเพียงสั้นนี่คือเฮากราบแบบนี้ ถ้าผู้ใดอยากอยากได้แบบสำเร็จผลก็ให้ตั้งใจมั่นคงในการทำสมาธิจิตใจก็ตั้งมั่น อยู่ในการบริกรรมพระคาถานั้นๆจนว่ามันสามารถเกิดอาการปิติขึ้นได้ ปิติสิแรงสิเบาก็ขึ้นอยู่ความตั้งมั่นของใจของแต่ละคนนะตั้งจิตของแต่ละคน จะเป็นคณิกะสมาธิบูบูบาบากันมาแนหรืออุปจารสมาธิประคองขึ้นไป อาการปิติสิมั่นคงนิ่งขึ้นดีบ่ดีได้นิมิต สำหรับผู้มี ความ ผาดโผน อาจจะเห็นนิมิตเห็น เห็นหลวงปู่มั่นเห็นหลวงตาหรือเห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นพระอริยสงฆ์สาวกผู้นั้นผู้นี้ก็แล้วแต่เถอะ ขึ้นอยู่กับความมั่นคงของจิตใจของบุคคลผู้นั้นตั้งมั่นในสมาธินั่นเอง ถ้าเห็นแล้วก็บ่สนใจ ปล่อยเลยจังสิบ่ได้สนใจในสิ่งที่เห็นสักแต่ว่ามันสิเป็นจิตในจิตโดยภายในและภายในก็ตาม ปล่อยไปไปไปเดี๋ยวก็ฟึบเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิดอก เป็นผู้มีความรู้สึกว่างเปล่าอยู่สั่นแหละอุเบกขานั่นแหละเพิ่นว่า พระเจ้าอยากให้เว้าให้ฟังอยู่จังสิหลายๆคาถาอยากให้แปลอยากให้รู้จักที่มา เออมันสิคร้านเว้ามันหลายโพด <laughs> เนาะ มันหลายโพดถิ่มมันเบิดทุกอย่างสิบ่ดีกว่าบ่ <laughs> ก็เป็นธรรมดาล่ะว่าตามความสงสัยของแต่ละคนแต่ละคนอยากให้พระอาจารย์แปลพระคาถานั่นแปลพระคาถานี่พร้อมกับทั้งที่มาเพิ่นว่า เออ รู้จักอยู่ดอก เอาอันเดียวล่ะอย่าเอาหลายๆ <laughs> เอาอันเดียวก็มีผลต่อหน้าเอาพุทโธตั้งมั่นเข้าไปในพุทโธก็เป็น มีผลหน้าอิหยังอิหยังก็ดี <coughs> สำหรับบุคคลที่ถาม บางคนว่าภาวนาในห้องน้ำเป็นบาปบ่ก็บ่ได้เอาดากภาวนาเนาะ เอาใจภาวนาเว้ย บ่ได้ปูปีดคือภาวนาได้ล่ะ แม่นว่าไงศีลหรือจะเอาดากบ่ภาวนา เอาใจ พุทโธนี่ <coughs> กับใจมันเป็นหนึ่งเดียวกัน เออส่วนสิไปจับลมหายใจในหันมันก็เหม็นแน่ก็บ่ต้องจับดอก เออมันบ่สัตว์เอาก็เว้าความจริงไงก็จะจับลมตัวเวลาไปถ่ายภาวนา มันก็เหม็นตะของนั่นแหละ <laughs> ก็ว่าความจริงก็เพียงสั้นน่ะ <laughs> บ่บาปนะ เดินไปเดินมาทำงานซักผ้าล้างถ้วยยังอยู่ก็แล้วแต่ภาวนาพุทโธได้เลย บ่เป็นบาปจักอย่าง <coughs> แหละ แม่ก็ นอนฟังธรรมเป็นบาปบ่บ่บาป <laughs> บ่เป็นนอนเต็งพระพุทธเจ้าด้วยล่ะ <laughs> เออฟังด้วยจิตฟังด้วยใจฟังด้วยความตั้งมั่นฟังด้วยการพิจารณาไป เออฟังไปฟังไปแล้วมันเผลอหลับนะ นั่นแหละจิตมันรวมอ่ะ แต่จิตมันรวมแล้วมันก็เป็นสมาธินอนเขาอยู่ในฌานอยู่แล้วหามันตายตอนนอนหลับไปเลยมันไปฮอดพรหมโลกสวรรค์พรหมโลกคุณธรรมดาบ่นอนฟังธรรมมีอานิสงส์ขนาดใดก็ดีสิฟังธรรมโดยการแสดงธรรมการบรรยายธรรม อ่าอันเป็นธรรมปฏิบัติก็แล้วแต่หรือสิเป็นการสวด หรือว่าสาธยายธรรมเป็นภาษาบาลีก็สร้างกุศลธรรมกุศลธรรมานี่หรือธรรมจักรก็ตามหรือบทใดบทหนึ่งก็ตามใดทั้งนั้น เออมันเป็นอย่างคือหลับเร็วแท้เออจิตมันรวมเร็ว มันก็เลยหลับเร็ว ถ้าผู้ใดนอนฟังธรรมหลับเร็วๆก็สิมีส่วนหนึ่งอยู่เด้อเวลา บัดนี้โดยอนุสัยความเคยชิน มีผลเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือว่าเวลาเฮาไปนั่งฟังธรรม โดยบ่แม่นเปิดเทปบ่แม่นเปิดอันนั้นอันนี้ฟังบัดนี้ฟังธรรมบรรยายนี่แหละ ฟังธรรมบรรยายจากสมมุติว่าเอาไปไปวัดนั่น แต่เวลาเพิ่นแสดงธรรมไปแสดงธรรมไปความง่วงเหงาหานอนที่เกิดขึ้นได้บัดนี้มันชิน ฟังแล้วก็ค่อยงงักงงักไปแล้วก็หลับ แต่ว่าอยู่นี่มันชินหรือมันหยังแล้วอยู่นี่ ว่าแต่เว้าหยังขึ้นหลับเบิดโลดด่าอยู่ก็หลับได้ เบิ่งดูหันใจคำใดบ่มีสมองขนาดแล้วเต็บเงบอยู่หั่นเบิ่งเด้อ <laughs> เออหลับได้เฉยเด้ <laughs> จักแม่นหยังดอกว่าอันนั้น <laughs> อันนี้พูดตามจริงก็คือว่าบางที่จิตมันชินในการฟัง เออฟังเพื่อนอน บางคนฟังเพื่อนอนเนาะ <coughs> แหละมันมันสิคอย จิตมันรวมซะว่าง่ายๆคือมันมันบ่ไปคิดมาก มันบ่ไปคิดว่าสิไปฆ่าผู้ใดเป็นหลักของไผแล้วตอนนั้นเออมันฟังธรรมไปฟังธรรมไป โดยเฉพาะธรรมบรรยายไอ้ไอ้ธรรมสาธยายคือการสาธยายคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเช่นว่าธรรมจักร จังสี่อนัตตลักขณสูตรทิฏฐปริยายสูตรก็ตามเป็นภาษาบาลี เออเฮาบ่ได้รู้เรื่องเฮาบ่ได้เข้าใจมัน ฟังแล้วมันสิเคลิ้มหลับไปคราวเดียว เออ ส่วนการทำฟังฟังธรรมบรรยายโดยการเพิ่นแสดงธรรมวิปัสสนาต่างๆถ้าจิตนึกคล้อยตามไป นึกคล้อยตามไปเด้ หมายถึงว่าเฮาพิจารณาตามเป็นจริง ตามคำที่เพิ่นแสดง เออ ถ้ามันสะเทือนหม่องใดหม่องหนึ่ง ที่ว่า มันเกิดความละเอียดลึกซึ้งแต่ว่าอยู่ในอิริยาบถนอนจังซั่น เออมันสิบ่คิดต่อเด้ มันสิวูบเข้ามาหาความหลับ อันนี้บ่ค่อยเป็นหยังเพราะว่าหยังคือเฮาตั้งจิตพิจารณาตามอยู่ แต่ว่าประเภทว่าฟังเทศน์ลักษณะไอ้ไอ้ฟังสาธยายธรรม เออสาธยายธรรมคือบทบาลีนั่นแหละมันหลับ ถ้ามันดับแล้วมันจะเกิดความเคยชิน เวลามาฟังอันเพิ่นแสดงธรรมบรรยายธรรมอธิบายหัวข้อธรรม ความเคยชินนั่นสิ อยากง่วงเหงาหาวนอน งบเงิบงาบงาบแล้วก็หลับหลับทั้งนั่งอยู่หั่นก็ได้ <laughs> เออ <laughs> เออ อยากให้ฟังธรรมบรรยายเสียมากกว่าบรรยายหรือการแสดงธรรมนั่นแหละ แสดงธรรมเกี่ยวกับอริยสัจสี่นี่นี่คือเฮาเว้าอยู่เดียวนี่ล่ะเอิ้นว่าแสดงธรรม ทำแสดงธรรมบรรยายธรรม ของการปฏิบัติจังซี่มันสิคิดพิจารณาตามคิดพิจารณาตามแม้นที่มันสิหลับก็สร้างบ่เป็นหยังอันนี้ เออเวลามันสะเทือนเข้าเกิดความลึกซึ้งเวลาไห้มันก็ไห้ของมันไปหั่นแหละอันนั้นคือว่าจิตมันอิ่มมันได้ปีติ เออมันก็เป็นฌานไปแห้งแล้วมันเป็นสมาธิแล้วมันเพ่งอยู่ในอารมณ์นั้นแล้วแล้วก็มันก็พิจารณาได้หันแล้ว ถึงเวลามันโล่งใจ มันสิม้อยหลับไปเองเผลอไปเอง เป็นผู้หลับในฌานคือเก่าหลับในสมาธิคือเก่าอันนั้น ส่วนมากแต่ประเภทว่าฟังแบบบทสวด ธรรมจักรจังสิ เพราะเฮาบ่ได้รู้เรื่องภาษานั้นเด้เนาะ ความเคยชินของผู้นั้น สิสิมักไปนั่งฟังธรรมอยู่ไสก็สร้างหาวขึ้นโลด หาวแล้วก็ นอนหลับได้นั่งโกนได้คือตาคูนหัวล้านนี่แหละ เออ ขนาดนั่งก็โกนได้เด้บ่ธรรมดาเด้เกิดเกิดอยู่ <laughs> จังว่าเพิ่นบ่นั่งอยู่ทางหน้าล่ะเพิ่นนั่งทางหลังเพราะว่าเพิ่นไปนอนอันนั้นนั่งนอน <laughs> นั่งหลับ แล้วก็คลายความสงสัยอันหนึ่งสำหรับว่าเวลาไปฟังธรรมเป็นหยังมีแต่หาวเป็นหยังมีแต่อยากนอนแท้เออแล้วก็หลับไปเลย ส่วนมากเฮาสิไปชินในการฟังธรรมที่เพิ่นสาธยายเป็นภาษาบาลีอย่างเช่น ธรรมจักรไป คือฟังแล้วมันมันม่วนมันเคลิ้มไปซื่อๆได้เอาอันนั้นซื่อๆได้ บ่คือตัวฟังธรรมที่เพิ่นแสดงธรรม เกี่ยวกับ อันนี้แหละการปฏิบัติธรรมนี่แหละ หรือปฏิจจสมุปบาทโดย การสาธยายการบรรยายธรรมนี่แหละอันนี้สิเกิดสติเกิดปัญญามาก เวลามันสะเทือนบางที่ มันไปบ่ไหวมัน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 เกิดความลึกซึ้งแล้วปิติก็เกิดเมื่อปิติเกิดบางที่ไปอีกข้อหนึ่งปึ๊กเนี่ยปัญญาเฮาสินั่นสิบ่ถึงมันสิร่วมของมันเองร่วมคือหลับหลับก็หลับในฌานไป พวกนี้เวลาเฮาไปฟังธรรมบรรยายโดยในหมู่คณะหลายๆบ่ค่อยหาวบ่ค่อยหลับ แต่ประเภทว่าคอยหาวนี่หาวหาวนี่คือส่วนมากก็ฟังภาษาที่เป็นภาษาบาลีนั่นเอง คือเฮาเปิดฟังเพื่อให้มันนอนหลับเร็วแหละ คำว่าฟังจักว่า แยกให้มันเป็นเด้ออันนี้คือการแสดงธรรมภาคปฏิบัติบ่เป็นบ่เป็นหยังแต่ว่าการสาธยายธรรม หรือสวดมนต์นั่นแหละสวด สวดอิติปิโสสวด ร้อยแปดหยังร้อยแปดก็สร้างเถอะ ประเภทแต่ฟังนั้นความเคยชินของจิตตัวนั้น มันอยากหาวเมื่อมันหาวแล้วมันก็อยากหลับโลดดอกเป็นงุ่มงุ่มง่ำง่ำงวกแม่นสิไปฟังธรรมบรรยายแบบนี้เนี่ยแบบแสดงธรรมภาคปฏิบัติจังซี่ เออมันก็อยากนอนคือเก่าฉะนั้นหันมาฟังใหม่ หันมาฟังประเภท เพิ่นบรรยายธรรมแสดงธรรมในภาคปฏิบัติเออจิตใจมันสิตื่นอยู่ตลอดตื่นไปตื่นมาถ้ามันไปบ่ไหวมันสิร่วมหลับของมันเอง นั่นแหละ เออ ลืมละคำถามมันหลายๆเอาล่ะพ่อเมื่อซะ
สาธุ